10 เมษายน 2567 นี้เตรียมใช้บริการจุดพักรถมาบประชันขาเข้าบนมอเตอร์เวย์สาย 7 ค่ะ สำหรับมอเตอร์เวย์สาย 7 ปัจจุบันมีที่พักริมทาง 3 แห่งได้แก่จุดพักรถลาดกระบังกิโลเมตร 21 สถานที่บริการทางหลวงบางปะกงกิโลเมตร 49 และจุดพักรถหนองรีกิโลเมตร 72 โดยในปี 2565 กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงได้เริ่มก่อสร้างที่พักริมทางแห่งใหม่นั่นคือจุดพักรถมาบประชันพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีขาออกตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตร 119+950 เนื้อที่ 15.46 ไร่ขาเข้ากิโลเมตร 119+450 เนื้อที่ 17.15 ไร่ ภาพรวมการก่อสร้างปัจจุบันขาออกจะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน 2567 ส่วนขาเข้ามีกำหนดเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2567 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับจุดพักรถมาบประชันขาเข้ามีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ใช้ทางมากมายอาทิ พื้นที่จอดรถที่สามารถรองรับรถได้ถึง 61 คัน พื้นที่จอดเฉพาะสำหรับรถบรรทุก 15 คัน ห้องน้ำชายหญิงที่สะอาดทันสมัยสวยงามพร้อมติดตั้งเครื่องปรับอากาศจำนวนรวม 25 ห้อง ห้องน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ ศาลาพักผ่อนในร่ม จุดนั่งพักโดยรอบอาคาร จุดบริการ M-Flow และ M-Pass เป็นต้นโดยผู้ใช้บริการที่เดินทางมาจากทิศทางพัทยาหรือทิศทางมาบตาพุดสามารถเข้าใช้บริการจุดพักรถมาบประชันขาเข้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2567 เป็นต้นไปค่ะ